กองกำลังของกัมพูชาถูกเคลื่อนย้ายขึ้นไปยังพื้นที่ชายแดนด้วยความรวดเร็วอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนรถบรรทุกทหารเรียงแถวยาวตามถนนลูกรังส่งเสียงเครื่องยนต์ดังก้องทั่วหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ใกล้เส้นพรมแดนไทยกัมพูชาบรรยากาศในพื้นที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดแม้ชาวบ้านพยายามดำเนินชีวิตปกติแต่ทุกสายตายังคงจับจ้องความเคลื่อนไหวของทหารที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องกองกำลังกัมพูชากว่า หนึ่งหมื่น นาย ถูกระบุว่าถูกส่งเข้าพื้นที่แนวรอยต่อเพื่อแสดงศักยภาพทางทหารหลังจากเกิดความขัดแย้งเชิงการทูตที่ทวีความร้อนแรงในชาติ วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแหล่งข่าวภายในระบุว่าการเคลื่อนกำลังครั้งนี้ไม่ได้จำกัดเพียงทหารราบแต่ยังรวมถึงหน่วยพิเศษที่เคยเข้าร่วมยุทธการสำคัญในอดีตทำให้สถานการณ์ถูกจับตามองอย่างหนักจากฝ่ายไทย ในหลายตำบลใกล้เส้นเขตแดนฝุ่นคอวันที่เกิดจากการเคลื่อนรถหุ้มเกราะสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าชาวบ้านหลายรายต้องเก็บสัมภาระเตรียมพร้อมอพยพหากสถานการณ์บานปลายแม้กัมพูชาจะแสดงท่าทีแข็งกร้าวแต่ฝ่ายไทยยังคงรักษาความสงบพร้อมทั้งเสริมกำลังในเชิงป้องกันมากกว่าตอบโต้เพื่อไม่ให้สถานการณ์ลุกลามจนยากควบคุมรายงานจากพื้นที่ ชี้ว่าทหารกัมพูชาหลายหน่วยได้ตั้งค่ายชั่วคราวใกล้ป่าชายแดน โดยมีการกางเสาวิทยุสื่อสารขนาดใหญ่เพื่อควบคุมการปฏิบัติการในพื้นที่สูงกองทัพกัมพูชามีการจัดตั้งจุดตรวจหลายแห่งในเส้นทางลึกเชื่อมต่อไปยังพื้นที่ยุทธศาสตร์ทหารพร้อมอาวุธประจำกายยืนตรึงกำลังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในอีกด้านหนึ่งไทยได้ส่งเครื่องบินลาดตระเวนขึ้นบินวนเหนือพื้นที่เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวทำให้ฟ้าชายแดนเต็มไปด้วยเสียงกังวานจากเครื่องยนต์เครื่องบินรบบ่อยครั้งกัมพูชาประกาศท่าทีแข็งกร้าวว่าไม่เกรงกลัวต่อศักยภาพของเครื่องบิน F สิบหก ไทย ยอโดยมองว่าเป็นเพียงสัญลักษณ์ทางทหารที่ไม่ทำให้เสียขวัญกำลังใจของทหารในแนวหน้านักวิเคราะห์มองว่าท่าทีเช่นนี้เป็นการแสดงพลังเพื่อสร้างแรงกดดันทางการเมืองมากกว่าการต้องการเกิดการปะทะโดยตรงในพื้นที่ชายแดนในหลายหมู่บ้านฝั่งกัมพูชาเสียงซ้อมยิงของทหารดังขึ้นเป็นช่วงๆทำให้คนในพื้นที่ยิ่งรู้สึกไม่มั่นคงและเลือกเก็บตัวอยู่ในบ้านมากกว่าจะออกมาทำกิจกรรมกลางแจ้งเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นของไทยหลายแห่งต้องเร่งประชุมร่วมกับฝ่ายความมั่นคงเพื่อประเมินแนวโน้มความเสี่ยง หากมีการเคลื่อนกำลังลึกเข้ามาใกล้แนวพรมแดน หากขึ้นไปอีกฝ่ายความมั่นคงไทยยังคงติดตามสถานการณ์อย่างรอบด้านทั้งภาพถ่ายดาวเทียมการข่าวท้องถิ่น และรายงานจากชุดลาดตระเวนที่ทำงานใกล้ชิดกับประชาชนในพื้นที่แรงกดดันในระดับภูมิภาคทำให้หลายประเทศจับตาเชิงกังวลเนื่องจากกัมพูชาแสดงออกอย่างเปิดเผยว่าพร้อมต่อสู้หากถูกท้าทายไม่ว่าฝ่ายตรงข้าม จะใช้กำลังทางอากาศมากเพียงใดในเชิงประชาสัมพันธ์ผู้นำกัมพูชาพยายามสร้างภาพว่าทหารของตนมีความพร้อมสูงสุดมีการฝึกที่ทันสมัย และมียุทโธปกรณ์ที่สามารถยืนหยัดต่อสู้กับประเทศที่มีศักยภาพเหนือกว่าได้สถานีโทรทัศน์ภายในกัมพูชาเผยภาพการซ้อมรบขนาดใหญ่ในพื้นที่ราบโล่งมีเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องและปืนใหญ่ประจำตำแหน่งเพื่อแสดงแสนยานุภาพเสียงตอบรับจากสังคมออนไลน์ฝั่งกัมพูชากลับเต็มไปด้วยความคลั่งชาติอย่างเห็นได้ชัดหลายคนประกาศสนับสนุนกองทัพอย่างเต็มที่และแสดงท่าทีไม่ยอมถอยแม้ฝ่ายไทยมีอากาศยานเหนือกว่าในขณะเดียวกันประชาชนไทยที่อยู่ใกล้ชายแดนก็เริ่มกังวลถึงความเป็นไปได้ของการปะทะแม้ฝ่ายรัฐยืนยันว่าการควบคุมสถานการณ์ ยังเป็นไปอย่างมั่นคงก็ตามในหลายโรงเรียนที่อยู่ใกล้แนวรอยต่อมีการจัดเตรียมแผนอพยพฉุกเฉินหากมีเสียงปืน หรือการปะทะเกิดขึ้นกระทันหันทำให้ผู้ปกครองยิ่งรู้สึกกดดันเจ้าหน้าที่ระดับสูงของไทยออกมาตอบโต้แบบระมัดระวังโดยย้ำว่าสถานการณ์ยังอยู่ในระดับควบคุมได้แต่ยอมรับว่าการเคลื่อนกำลังจำนวนมากของกัมพูชาถือเป็นเรื่องผิดปกติภาคเอกชนในจังหวัดชายแดนเริ่มประสบปัญหาผู้ค้าชายแดนหลายรายต้องหยุดการขนส่งสินค้าชั่วคราวเพราะเส้นทางเสี่ยงถูกปิดได้ทุกเมื่อโรงแรมและเกสต์เฮาส์บางแห่งมีการยกเลิกการจองห้องจำนวนมาก เนื่องจากนักท่องเที่ยวไม่ต้องการเสี่ยงเดินทางมายังพื้นที่ที่ไม่แน่นอนทหารไทยในแนวหน้ารักษาความสงบและตระหนัก ดีว่าการตอบโต้เพียงเล็กน้อยอาจทำให้สถานการณ์ลุกลามจึงเน้นการปฏิบัติตามยุทธวิธีเชิงป้องกันอย่างเข้มงวดแม้อากาศยานไทยอย่าง F สิบหก จะมีความได้เปรียบในทุกมิติแต่การใช้กำลังทางอากาศไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกของฝ่ายไทย หากยังมีทางแก้ไขผ่านการทูตนักวิเคราะห์หลายฝ่ายคาดว่ากัมพูชาต้องการใช้สถานการณ์นี้เพื่อสร้างแรงกดดันภายในประเทศ เนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจและความขัดแย้งในระดับการเมืองกำลังเพิ่มขึ้นการเคลื่อนกำลังจำนวนมากจึงอาจเป็นเพียง การแสดงพลังเชิงยุทธศาสตร์มากกว่าความตั้งใจที่จะก่อให้เกิดสงครามจริงในระดับ ภูมิภาคอย่างไรก็ตามความเสี่ยงยังคงมีอยู่ทุกขณะ เนื่องจากเพียงความเข้าใจผิด หรือการยิงผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจเป็นชนวนให้ความตึงเครียดปะทุขึ้นได้ทันทีฝ่ายไทยยังคงส่งสัญญาณชัดเจนว่าพร้อมปกป้องอธิปไตยโดยไม่ยอมให้ฝ่ายใดเข้ามาละเมิด แต่จะไม่ใช่ฝ่ายเริ่มใช้กำลังก่อนอย่างเด็ดขาดบรรยากาศชายแดนในขณะนี้จึงยังคงเป็นพื้นที่ที่เปราะบางที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาครอคอยเพียงการเจรจาที่จะลดความตึงเครียดหรือเหตุการณ์เล็กๆที่อาจทำให้สถานการณ์ปะทุอย่างคาดไม่ถึง พื้นที่ชายแดนยามค่ำคืนเต็มไปด้วยความเงียบที่กดดันกว่าตอนกลางวันแสงไฟจากค่ายทหารกัมพูชาสว่างว่าเป็นจุดๆราวกับประกาศว่าทหารจำนวนมากยังคงตื่นตัวพร้อมสู้ทุกวินาทีเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนไทยรายงานว่าได้ยินเสียงการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ฝั่งตรงข้ามไม่ขาดช่วงบางช่วงมีเสียงคล้ายการทดลองสตาร์ทเครื่องยนต์ของรถหุ้มเกราะหลายคันพร้อมกันความไม่แน่นอนทำให้ทหารที่ประจำการต้องเพิ่มการระมัดระวังแม้ทุกคนจะคุ้นชิน กับภารกิจชายแดนแต่ปริมาณกำลังของกัมพูชาครั้งนี้ถือว่าสูงผิดปกติจนต้องจับตาเป็นพิเศษสายลมพัดพาเสียงซ้อมเอ ดินหมู่ของทหารกัมพูชามาเป็นระยะทำให้บรรดาชาวบ้านฝั่งไทย ที่อยู่ใกล้แนวป่าแทบไม่ได้นอนหลับสนิทตลอดคืนที่ผ่านมาร้านค้าที่เคยเปิดดึกเริ่มปิดเร็วขึ้น เพราะเจ้าของร้านกังวลว่าหากเกิดเหตุฉุกเฉินก็อาจไม่มีเวลาหนีออกจากพื้นที่ได้ทันการค้าชายแดนเริ่มได้รับผลกระทบหนักผู้ประกอบการหลายรายบอกว่าบรรยากาศแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาหลายปี ทำให้ต้องทบทวนการขนส่งสินค้าใหม่ทั้งหมดฝั่งกัมพูชามีรายงานว่า แผนการฝึกทหารที่จัดขึ้นใกล้เขตแดนมีการยิงกระสุนจริงในบางช่วงสร้างความหวั่นไหว ให้ประชาชนในพื้นที่อย่างมากด้านนักวิชาการ และด้านความมั่นคงวิเคราะห์ว่าการระดมทหารจำนวนมากอาจเป็นสัญญาณว่ากัมพูชาต้องการสร้างภาพลักษณ์ว่าเป็นชาติเข้มแข็งเพื่อหวังลดแรงกดดันจากสังคมภายในประเทศการเคลื่อนไหวของกองกำลังดังกล่าวยังทำให้หลายประเทศในอาเซียนเริ่มเปิดช่องทางสื่อสารลับเพื่อประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนื่องจากไม่ต้องการให้ความตึงเครียดลุกลามแม้ไทยจะมีความได้เปรียบด้านอากาศด้วย F สิบหก แต่เจ้าหน้าที่ระดับสูงระบุว่าการใช้อากาศยานเป็นทางเลือกสุดท้ายเพราะอาจทำให้ปัญหาลุกลามเร็วเกินควบคุมในฝั่งกัมพูชาการรายงานข่าวจากสื่อภาครัฐยิ่งซา งบบรรยากาศฮึกเหิมโดยเน้นว่าทหารมีความพร้อมแม้ต้องเผชิญกับเทคโนโลยีขั้นสูงของฝ่ายไทยภาพทหารเดินแถวเป็นแนวยาวถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์ของกัมพูชาจำนวนมาก ทำให้ผู้ชมรู้สึกว่าประเทศกำลังเผชิญความกดดันจากภายนอกและต้องรวมพลังกันอย่างเร่งด่วน ขณะเดียวกันชาวบ้านในบางตำบลของฝั่งไทยเริ่มเตรียมอุปกรณ์จำเป็นเช่นน้ำอาหารแห้งและไฟฉายเพื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ที่ไม่คาดคิดเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันชายแดนยังคงลาดตระเวนอย่างเข้มงวดโดยใช้ทั้งโดรนและชุดลอบตรวจเดินเท้าเพื่อตรวจสอบเส้นทางเสี่ยงต่อการแทรกซึมเสียงสื่อสารทางวิทยุดังถี่ขึ้นทุกชั่วโมงเป็นสัญญาณว่าความเคลื่อนไหวฝั่งกัมพูชายังคงมีอยู่ตลอดเวลาและไม่มีทีท่าลดระดับลงเลยหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่ากัมพูชาอาจต้องการทดสอบความอดทนของไทย ว่าจะยอมให้อีกฝ่ายสร้างแรงกดดันได้มากแค่ไหนก่อนจะตอบโต้ครั้งแรกการแสดงพลังเช่นนี้ ยังอาจเป็นการส่งสัญญาณไปถึงพันธมิตรระหว่างประเทศของกัมพูชาเพื่อเรียกร้องการสนับสนุนในเชิงการทูตและอาวุธยุทโธปกรณ์เพิ่มเติมผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารชี้ว่ากัมพูชาอาจพยายามใช้จำนวนทหารจำนวนมากเป็นเครื่องมือสร้างแรงเสียดทานทางจิตวิทยาแม้จะรู้ว่าศักยภาพด้าน เทคโนโลยีของตนยังห่างจากไทยอยู่มากในบางพื้นที่มีรายงานว่ารถบรรทุกทหารกัมพูชาจอดเรียงซ้อนกันหลายชั้นจนทำให้ถนนบางเส้นไม่สามารถใช้สัญจรได้ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านในพื้นที่โดยตรงสัญญาณอินเทอร์เน็ต ในบางเขตเริ่มมีปัญหาเนื่องจากทหารกัมพูชาเพิ่มการใช้ระบบสื่อสารเข้ารหัสทำให้คลื่นความถี่บางช่วงถูกรบกวนหนักการขนส่งเสบียงทหารฝั่งกัมพูชามีความถี่เพิ่มขึ้น บ่งชี้ว่าพวกเขาอาจเตรียมพร้อมสำหรับการตรึงกำลังระยะยาวมากกว่าแค่การแสดงแสนยานุภาพแบบชั่วคราวฝ่ายไทย ยังคงเน้นแนวทางการเจรจาผ่านช่องทางทวิภาคีเพื่อป้องกันเอ หตุการณ์ไม่คาดคิดที่อาจทำให้ประชาชนสองประเทศต้องเดือดร้อนโดยไม่จำเป็นแต่ขณะเดียวกันกองทัพไทยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจมีการเสริมกำลังตามจุดยุทธศาสตร์ที่มองไม่เห็นต่อสายตาฝั่งตรงข้ามเพื่อพร้อมรับทุกความเปลี่ยนแปลงกองกำลังไทยบางหน่วยเริ่มเตรียมระบบป้องกันภัยทางอากาศระดับเบาไว้ในพื้นที่สูงเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากโดรนหรืออากาศยานขนาดเล็กของฝ่ายตรงข้ามแม้สถานการณ์ยังไม่ถึงขั้นปะทะแต่ความกดดันที่สะสมยาวนานอาจทำให้ทหารระดับล่างเกิดความเข้าใจผิดและเปิดฉากยิงได้ทุกเมื่อทำให้การควบคุมเป็นเรื่องละเอียดอ่อนหยอก หางยิ่งนักวิเคราะห์ด้านภูมิรัฐศาสตร์เตือนว่า หากสถานการณ์ยืดเยื้ออาจกระทบต่อการลงทุนในพื้นที่ชายแดนทั้งสองประเทศ ซึ่งถือเป็นเส้นเลือดสำคัญทางเศรษฐกิจชาวบ้านจำนวนหนึ่งเริ่มเรียกร้องให้รัฐบาลทั้งสองฝ่ายเปิดโต๊ะเจรจาด่วนเพื่อป้องกันไม่ให้ชีวิตประจำวันต้องตกอยู่ในความเสี่ยงต่อไปฝ่ายปกครองท้องถิ่นของไทยเริ่มจัดอบรมให้ประชาชนรู้วิธีปฏิบัติตัวเมื่อได้ยินเสียงปืนหรือเสียงระเบิดเพื่อเพิ่มความปลอดภัยหากเกิดเหตุการณ์กระทันหันแม้บรรยากาศดูตึงเครียดแต่หลายฝ่ายยังคงหวังว่าการเจรจาจะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ก่อน ที่ความเข้าใจผิดเล็กน้อยจะกลายเป็นไฟลุกลามในระดับประเทศสถานการณ์ชายแดนครั้งนี้จึงยังคงเป็นบททดสอบสำคัญของทั้งสองชาติว่าจะสามารถยับยั้งความตึงเครียดก่อนถึงจุดแตกหักได้หรือไม่